Hello ทุกคน เจอสัตว์ของเล่นเล่นอยู่ในสวนหญ้าในสนามหญ้านะคะ นี่ในหญ้าไปเลย มีเจ้าปลานี่โม เฮ้ย ขยับหางมันได้ด้วยทุกคนไหน โอ้โหเด็ด ไหนอีกตัวหนึ่งมันจะทำได้เหมือนกันหรือเปล่าไหน โอ้โหปลาขยับหางคู่เลย โอ้มีสไปเดอร์แมนด้วยเต้นอยู่บนหญ้าจะเต้นได้หรือเปล่า โอ้ย ว้าวโอ้โหหงายท้องไปเลย นี่ แล้วก็มีเจ้า คิงคองตัวยักษ์ใหญ่ของเรานี่นะคะทุกคน นี่ โอ้โห นอนเล่นไปเลยสิเดินเล่นในหญ้าอย่างสบายใจเลย อ้าว โอ้โห พี่คิงคองมาแล้วรบพี่คิงคองกันหน่อยนี่ โอ้ว้าวเต้นมันมากเลยเจ้าสไปเดอร์แมน แล้วก็จะมีเจ้า ม้าฮิ ว้าว นี่ โอ้ my god เลยสุดๆโย ส่วนเจ้าสไปเดอร์แมนก็เต้นอย่างมันเลยทุกคน ว้าว โอเคทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ